สวัสดีครับ วันนี้ก็มาป้ากับเอกคนมากินเหมือนเก่านะครับ มา พ่อแม่พี่น้องทางบ้านมีอย่างกินครับวันนี้ เอกคนมากินกับวันนี้เมนู แกงแคหมูป่าครับ พอ หมูป่า แล้วก็ ปลาอินทรีเค็ม ทอดแล้วก็ ผัดพริกผัดบะเขือส้ม หอมแดงใส่ แล้วก็จะมีผักครับ ผักวันนี้ก็จะมี หอมป้อม มีผักจี ยอด ยอดอ่อนผักบุ้ง แล้วก็ ผักไผ่มา กินข้าวตัวกันมา ข้าวเหนียวฮ้อนๆยอก แกงแคหมูป่าก่อนอ๋อ อืม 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 ข้างดอกงิ้ว มา อืม มากินข้าวด้วยกันเด้อ มามา ปลาอินทรีเค็ม ทอด อืม ครับหอมป้อม อืมง่วง อืม มักดอกงิ้วอืม เดี๋ยวแม่ใส่นักๆดอกงิ้วอืม อืม โน่ เลนครับ
ฮะ
เลน
อ่า นั่นใจนี่กะเนี่ยก็ของมัน
อืม มะ
เออนั่นน่ะ มาจากไหนจ้ามันราคาเท่าไหร่
ฟักไฟหอมหอม อืม
เออเออ
<laughs> เนาะหอมหอมหึ่น พอหนังพอมันหมูปลาอืม นุ่ม อืม เส้นมืออ่ะ ผักนักๆกำใหญ่ๆ อืม กินได้หมดทุกอย่าง จะเน้นอาหารเมียง <laughs> กับข้าวบ้านเฮาเนี่ยตึงล้ำ อืม อืมบักเขียบักแข้งอ่ะ บักเขือบักแข้งหมูปลาจังเงี้ย อืม มักขนาด ผักจี หอม อืม บางคนกับสู้ล้มก็ว่า เอออวกอวกกันนะผักจีอ่ะ แต่ไอ้คนมักกินนี่ กินได้หมด ผักจี อัลฟาฟา ผักบุ้ง ผักบุ้งน้อย ก้าผักบุ้งอ่ะ อ่ะ อืม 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 มะ อืม อืม อ๋อ ไอ้ไม่ได้กินข้าวแต่กับมาเด้อ อ่ะ ต่อละกำนี้อืม อืม อืม เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เตาอี้ก่อนเนาะครับ <coughs> ป้ากันคลิปใหม่ ฝากกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ